นึกว่าหายไปแล้ว ดูหลังนี้ฮะ หลังนี้ เอาหลังนี้เรียบร้อยโดน <laughs> นี่ครับนี่ครับนี่ครับ หลังนี้ปลาหมอ หลังนี้ปลาหมอ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวฮึบอืม นี่ครับนี่ครับโอ้โหนี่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 โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว แสดงว่ากบโอ้นี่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  รอยตีนรอยตีนกบกบมาวนทางเข้าหาทางเข้าไม่ได้โอ้โห โอ้นี่ครับ รอยตีนเต็มเลย เนี่ยดีนะ <laughs> แต่ผมว่ามันมี <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้นี้ผมผมผมเดินมาตรงนี้ผมเห็นหญ้ามันแบบปุ๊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 บเอ้าดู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 อยู่ ดูสิ ดูกันสิครับดูกันสิครับ ดูสิครับนู่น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 อุ้ยท่านผู้ชมโอ้ยโอ้ยดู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  นู่นไงนู่นไงนู่นไงโดน นี่ครับ สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านผมและสวัสดีผู้ที่รับชมด้วยนะฮะโอ้โหวันนี้ ฝนกลับมาจะตกเฉย <laughs> อ่ะ วันนี้ผมขอหยุดดักหนูสักวันหนึ่งอ่าวันนี้ผมมีอุปกรณ์ใหม่มาครับผม อันนี้พี่ใหญ่ของเราได้ส่งมาให้ครับผมเป็นตุ้มนี่ครับผมเนี่ยตุ้มดักกบครับผมเนี่ย นี่เลยนะครับ เป็นตุ้มดักกบของช่องอีสานบ้านพรนะผมได้ส่งมาให้ช่องช่างสายล่าได้ทดลองใช้ดูนะอ่าเดี๋ยวเราจะมาลองด้วยกันหมายอันนี้ผมเนี่ยเป็นบ่อ เป็นบ่อนะผมเนี่ยก็อยู่ริมนานาจะอยู่ด้านนี้ทั้งหมดเลยเพราะด้านหลังกล้องนี่คือจะเป็นนาทั้งหมดเลยนะ ก็ผมว่าลมเริ่มโยกแล้วกบเขาก็เริ่มจะมาลงในบ่ออันนี้เป็นบ่อของอาผมเองนะก็เดี๋ยวผมจะมาทดลองดูว่าจะมีตัวกบบ้างหรือเปล่า <laughs> ก็ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวเราลองกันดูเหยื่อก็เป็นเหยื่อลูกปลาหมอนะฮะ มีปลาหมอกับปลาสับครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ผสมกัน มีอยู่สิบหลังเดี๋ยวผมจะใส่บ่อเนี่ยทั้งหมดเลยลองดู ใส่ข้างละห้าหลังฮะฝั่งนู้นห้าหลังฝั่งนี้ห้าหลังนะมันจะมืด <laughs> โอ้โหมืดอะไรเร็วขนาดนี้ จริงๆแล้วมันมันยังไม่มืดนะเอเออะไรอะ เอออะไรเมฆครับผมเนี่ยมันไปปิดหมดเลยครับผมเนี่ยครึ้มตลอดเลย เออหนาวด้วยผมเนี่ยขนาดว่าตอนเย็นนี่ผมยังต้องใส่เสื้อกันหนาวนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดักกันเลยเดี๋ยวมันจะมืดไปฝั่งนี้นะโอเคลุยกัน นี่ครับผมลูกปลาหมอลูกปลาหมอนะผมเนี่ย มีทั้งปลาหมอช้างเหยียบ <laughs> มีทั้งปลาหมอนี่เลยนะผมเนี่ย <laughs> ปลาหมอสดปลาหมอไทย สามตัวผมเนี่ยฮะแล้วก็ปลาหมอช้างเหยียบ <laughs> ประมาณเท่าไหร่หกตัว <laughs> มีลูกปลามาเก้าตัวแล้วก็มีนี่ฮะ มีปลาสับ นี่ฮะ นี่ครับผม ปลาสับด้านในนะ นี่ครับผมเป็นปลาที่เข้ารอบผมเนี่ยแล้วผมบางทีปลามันตายแล้วผมก็จะเก็บใส่ตู้เย็นไว้นะอ่ะเดี๋ยวเราเอาด้วยกันเลยตรงนี้นะผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะใส่ตรงเนี้ยเรียงไปนู่นเลยนะผมเก้าหลังเอ้ยไม่ใช่ห้าหลังฝั่งนู้นดูห้าหลังนะ โอเคเดี๋ยวใส่เลยกันเลยเดี๋ยวมันจะมืดฝ่านี้ฮะ อันนี้ใช้ไฟหน้ากล้องของผมเนี่ย ก็ผมก็จะเลือกเอาแบบนี้ ให้มันเป็นพื้นที่น้ำหน่อยๆครับผมเนี่ยฮะอ่า ชายๆอย่างนี้ผม แจ๋วแจ๋วผมว่าแจ๋วแน่นอนอย่างนี้ ให้มีน้ำสักหน่อย ตัวตรงนี้หินเยอะครับผม นี่เลยครับผมปลาเดี๋ยวดิ้นตกแดกตกแดกแดกอยู่ข้างในนะเดี๋ยวเอาปลาใส่สักหลังนึง ปลาใส่สักตัวนึงไม่ใช่สักหลังนึง ดูผมเนี่ยตัวใหญ่เลยผมเนี่ยแจ๋ว <laughs> นะปลาสับไปไปสักชิ้นนึงอะ กะว่าเอาให้หนักๆเลยผมเนี่ย <laughs> อ่า มันจะตายไหมเนี่ยปลาเนี่ย ผมว่าไม่น่าตายแล้วมั้ง ดักอย่างนี้หน่อย ให้มันอยู่ริมๆนี้นะ อืม เคลียร์เคลียร์ด้านหน้าให้โล่งๆนะครับผม ให้ให้กบเข้ามาเลาะนะฮะ เอาเดี๋ยวอย่างนี้ โอเค นี่เลยนะ หาหญ้าคุมนะครับผม <laughs> ฝั่งนู้นสิหนทางโล่งหมดเลยดักค่อนข้างยากก็มองแล้วชันดิกเลยผมเนี่ยเดินมั่วซั่วตกบ่อเลย <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะขอดักอีกเก้าหลังครับผมเนี่ยมันมืดแล้วผม <laughs> แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนเช้าแล้วผมพรุ่งพรุ่งนี้เช้าผมไม่ได้ไปทำงานนะเดี๋ยวผมพามาลุ้นด้วยกันตอนช่วงเช้านะครับผมโอเคครับ ครับผมก็ต้องสวัสดี เอฟ ซี ในช่วงบรรยากาศยามเช้าแล้วผม <laughs> ผมพามายามกบด้วยกันนะฮะก็ผมดักไว้ข้างหลังฝั่งนู้นนะก็เมื่อวานนี้ผมลงกบเสร็จ <laughs> ผมเดินมาเนี้ยตรงโคนต้นไม้ตรงเนี้ยผมเคยมาดักหนูแล้วนะผมเนี่ยแต่คลิปผมยังไม่ได้ลงมานะ แล้วนี้ว่าผมดักไว้ตรงเนี้ยแล้วมันดีดด้วงดีดแล้วมันไม่ติดฮะแล้วเมื่อวานนี้ผมมาผมเอาไอ้บ่วงดักหนูมาด้วยนะผม <laughs> เอามาสิบหลังผมใส่แบบหวานเลยตรงนี้ฮะทางนี่แบบติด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 กันเลยนะผม <laughs> เอาเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันมีมีนะ <laughs> แต่ผมว่ามันมี <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้นี้ผมผมผมเดินมาตรงนี้ผมเห็นหญ้ามันแบบบุ๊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 บเอ้าได้ลุ้นได้ลุ้น <laughs> แล้วเดี๋ยวเราไปดูกบด้วยกันเดี๋ยวดูหนูกันก่อน <laughs> จะมีไม่มีนะเอาลุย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 ด้วยกันเลย เอาไปกันเลย <laughs> ลุ้นกันเลยครับตรงนี้นะผมเนี่ยอย่าดุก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 อยู่ ดูสิ ดูกันสิครับดูกันสิครับ ดูสิครับนู่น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 อุ้ยท่านผู้ชมโอ้ยโอ้ยดูนู่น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 ไงนู่นไงนู่นไงโดน นี่ครับ โอ้ย เอา ยางใหญ่ยางใหญ่ไซส์นี้ประมาณนู่นอีกแล้วครับผม ไซส์นี้เท่าไหร่เนี่ยอุ้ยไปเจ็ดแปดไข่ที่ผมดูดูดูผมใส่นะผมเนี่ย <laughs> นี่ฮะบ่วงนี้ก็ดีดบ่วงนี้ก็ดีดผมเนี่ย นี่ครับผม ออกจากรูนี่นะ เฮ้ยบ่วงนี้ก็ดีดอ่ะดูอันนี้มันขุดรูขึ้นมา อันนี้ไม่ดีดเลยนะผมเนี่ยโอ้ นี่ครับผมดูผมใส่เขาเถอะ ไอ้ธรรมดาเลยนะ นี่ฮะ นี่ฮะ นี่อันนึง นี่อันนึงข้างล่างนู่นอีกอันนึง กะว่าถ้าออกมาตรงนี้คือเสร็จหมดเอาดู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 กันหน่อย เอาลองดูกันสิครับ <laughs> ผมก็ไม่เคยไอ้นี่ด้วยนะเนี่ย ดักบ่วงครั้งแรกเหมือนกันนะฮะเนี่ยบ่วงก็ทำเอง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลองดูก่อน โหดิ้นหมดไอ้นี่หมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจับหางนะเอาเรียบร้อยอย่างเงี้ยนี่นะครับผม โอ้โห โอ้ดิ้นจนไอ้นี่เลยอะแหลกเลยผมเนี่ย แต่หนูนี่ต้องระวังนะครับผม <laughs> เนี่ย อ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอจัดการก่อนนะฮะเดี๋ยว ก่อนที่ว่ามันจะหลุดนะผมเนี่ย <laughs> อ่ะเรียบร้อยครับผมจัดการเรียบร้อยอะ <laughs> โอ้โห ผันทะเละเทะเลยครับผมเนี่ย โอ้ นี่ครับ มาแล้วมาแล้วโอ้โห นี่ครับโอ้ยนี่ผมโอ้โห นี่ฮะ <laughs> อ่า โอ้หนูแต้มแรกที่ติดบ่วงผมนะฮะ <laughs> ผมเคยเอาไปดักนี่นะฮะหายหายเหลือแต่หลักครับผมเนี่ย <laughs> โอ้ มันก็โอ้โหเอาเรื่องโขมกันนะฮะเนี่ยหนัดดีดอย่างนี้มันยังไม่ติดเลยผมเนี่ยฮะ บ่วงรูดด้วยนะผม นี่ฮะสองอันเลยเดี๋ยวลองดูด้วยกัน ลวดผมมันแข็งไปหรือว่ายังไงนะฮะนี่นะฮะ นี่ครับผม เนี่ย รูดหมดเลยนะผมแต่หลุดหมดเลย หลุดหมดเลย อันนี้ก็หลุดนะฮะเดี๋ยว ดู นี่ฮะ ลวดผมมันแข็งไปหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะผมดีดไม่ติดนะผมเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นตัวเดียวด้วยผมผมก็เลยว่าดักไว้หลายหลัง <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่ด้วยกันเดี๋ยวเราไปดูเอ่อกบด้วยกันว่าจะมีตัวให้รับชมไหมนะแต่อย่างน้อยหนูก็มาแล้วหรือว่ากบจะไม่ได้เลย <laughs> อ่ะโอเคไป <laughs> หลังจากที่เราดูหนูมาเรียบร้อยก็เดี๋ยวเรามาดูกบกันต่อ ลงว่าวานนี่สิบหลัง แลเหมือนตุ่มเงียบหมดเลย <laughs> ไม่มีกระดุกกระดักอะไรเลย <laughs> มันจะมีตัวให้รับชมกันบ้างไหมนะฮะเนี่ย <laughs> ก็เมื่อวานนี้ลงเกือบมืดนะผมตุ้มก็เป็นตุ้มของช่องอีสานบ้านพอนะฮะได้ส่งมาให้ช่องช่องช่างสายล่านะผมก็เดี๋ยวผมจะมาทดลองดูว่าเป็นยังไงนะฮะถ้ามีกบยังไงไงก็เข้าเพราะผมเนี่ยฮะก็แล้วเดี๋ยวถ้าใครอยากได้ตุ้มเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ขึ้นรูปของช่องอีสานบ้านพอไว้ให้นะฮะให้ให้ติดต่อซื้อขายกันเองเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าจะมีตัวให้รับชมกันบ้างไหมนะครับผม <laughs> โอเคไปลงกันเลย มีอยู่พรุ่งนี้หนึ่งหลังมีอยู่พรุ่งนี้หนึ่งหลังแล้วก็เนี่ยรอบเลยครับผมเนี่ยรอบบ่อนะฮะมีอยู่สิบหลังผมดักหวานไว้เลยนะฮะลองดูลองดูฮะหมายนี้อ่ะไป อ่ะไป ดูเลยดีกว่า หลังแรกฮะหลังที่เรารีวิวกันไว้นะผม หลังนี้ เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ โอ้โห ปลามีแต่หอยเข้า โอ้ หอยเยอะแท้ นี่ผม ปลาปลาหมอยังไม่ตายเลยฮะโอ้โหปลาหมอผมยังไม่ตายเลย <laughs> โอ้โห หอยเต็ม แย่แล้วอย่างนี้อ่ะไปไปไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืมเดี๋ยว แค่ไว้ก่อน นะฮะ ดูหลังนี้กันบ้าง หลังนี้หลังนี้หลังนี้ ปลามันไม่ค่อยดิ้นหรือยังไง ดูหลังนี้กันบ้างนะครับ หลังนี้หลังนี้ หลังนี้ปลาก็ยังอยู่เลยผมปลาสับก็ยังอยู่ เอ้า ปลาหมอก็ยังอยู่ ปลาหมอยังไม่ตายเลยนะหรือมันเป็นปลาหมอนี่ก็ไม่รู้มีแต่หอยเข้าครับผมเนี่ย อ่ะไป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  เป็นยังไงเนาะ หลังนี้หลังนี้ หลังนี้เป็นไงครับ นี่ครับท่านผู้ชม ลองดูสิฮะ หลังนี้ หลังนี้ก็มีแต่หอยเข้า โอ้โห นี่ฮะ โอ้โห หอยเข้าไปเต็มเลย ปลาตายไหมเนี่ยอันนี้ปลาตายแล้วอ่ะโอเคปะดูต่อ ลองดูหลังนี้กันบ้างอะหลังนี้ครับผม หลังนี้หลังนี้ หลังนี้ เป็นยังไงเอ่ย ฮึบฮึบ หลังนี้เอ๊ะแหลกเงียบๆครับผมเนี่ย นี่ครับผม ทั้งปลาทั้งหอยยังอยู่เลย อ่า มันเป็นงี้ <laughs> อ่ะไปมันไม่มีกบหรือยังไงครับเนี่ยไปไป <laughs> อ่ะวนมาทางนี้แล้วล่ะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋ออยู่อยู่อยู่นู่นนึกว่าหายไปแล้ว ดูหลังนี้ฮะ หลังนี้ เอาหลังนี้เรียบร้อยโดน <laughs> นี่ครับนี่ครับนี่ครับ หลังนี้ปลาหมอ หลังนี้ปลาหมอ เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวฮึบ นี่ครับนี่ครับโอ้โหนี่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 โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ เด้อนี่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  <laughs> ได้แล้ว <laughs> นี่ฮะ <laughs> ฮะ ตัวเดียวตัวเดียวอันนี้เป็นเป็นเหยื่อปลาหมอ <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> ไม่โตไม่โต กบกำลังขึ้น <laughs> อ่ะ อืม อ่ะไปกันลงกันต่อ ดูหลังนี้กันบ้าง ผมคิดว่าหลังนี้หายไม่ได้หายนะฮะเนี่ย อ่ะดูสิ หลังนี้ โหหลังนี้มีทั้งปูเลย <laughs> โอ้โห หลังนี้ปูสองตัวเลย <laughs> นี่ <laughs> โอ้โห ดูไอ้ปูเข้าไปเลย แหมอย่างแสบ ฮะ เข้าได้เข้าได้ ปูเข้าไปกบก็ไม่เข้าแล้วอย่างงี้ <laughs> ไป ตัวไม่โตเลย มีกบตัวเดียวหรือยังไง ดูฮะ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ปลายังดิ้นอยู่เลยผมเนี่ยมีหอยมาจ่อจะเข้านะหากนี่ฮะ <laughs> อ่า อ่ะไปดูหลังสุดท้ายด้วยกัน นู่นนะฮะหลังสุดท้ายอยู่นู่น ดูด้วย ได้ความไหมเนี่ย นี่นะฮะ <laughs> ลอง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 ดูลองดูด้วยกัน หลังนี้หลังนี้ หลังนี้นะครับ เฮ้ย หลังนี้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมของผมเนี่ยเดี๋ยว ให้ท่านท่านผู้ชมดูนะ ผมดักเนี่ยผมดักไอ้ลงกบลงอยู่ข้างล่างนี่ไอ้ รอบอยู่ลงอยู่ข้างล่างนี่ผมดูครับดันเปิดแสดงว่ากบโอ้นี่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  รอยตีนรอยตีนกบกบมาวนทางเข้าหาทางเข้าไม่ได้โอ้โห โอ้นี่ครับ รอยตีนเต็มเลย เนี่ย เนี่ยรอยตีนกบหมดเลยโอ้ ว่าทำไมหาทางเข้าไม่เจอ แม่ กบพยายามมาวนหาทางเข้าแล้วเนี้ยแล้วหาทางเข้าไม่ได้อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกบด้วยกันแสดงว่ามันยังพอมีกบกับผมเนี่ยฮะอ่ะไป อ๋อเสร็จเรียบร้อยพอดี <laughs> อ่ะนี่นะฮะสรุปแล้ววันนี้ก็หนึ่งแต้มนะผมเนี่ยฮะหนึ่งแต้ม <laughs> เป็นตุ้มของช่องอีสานบ้านพรนะผมเนี่ยฮะ อย่างเงี้ยถ้าดักอ่ะถ้ามีตัวก็เข้าแน่นอนเลยครับผม อันเนี้ยผมลองใช้เป็นลูกปลาหมอ ลูกปลาหมอผมไม่แน่ใจว่ามันจะเข้าดีหรือเปล่าผมว่ามันจะสู้ปลาสับไม่ได้นะเพราะปลาสับไอ้ลูกไอ้ที่ว่าลูก มุมอ่ะ มันยังไอ้นี่เลยนะผมเนี่ยมันพยายามดุนหาทางเข้าสงสัยผม ใส่น้ำเยอะไปหน่อยเพราะผมก็เพิ่งลองใส่อยู่ครั้งแรกฮะผมยังไม่ค่อยถนัดใส่กุตุ่มแบบนี้นะผมเดี๋ยวผมจะไปหาที่ดักใหม่นะฮะอ่ะก็ อันนี้ก็ถ้าใครอยากได้นะผมเนี่ยฮะตุ้มของอีสานบ้านพรผมเนี่ยลูกกำลังสวยครับผมเนี่ยฝาเปิดก็เป็นอย่างนี้เลยนะผมเปิดสามารถเปิดเอากบได้นะเปิดนานไม่ได้จะกบออกนะ <laughs> มือมือล้วงลงไปได้นะผมเนี่ย อ่าสวยงามสวยงามเวลาใส่เหยื่อก็ใส่ด้านบนเลยนะฮะ อ่ะนี่นะฮะ สรุปแล้ววันนี้ก็หนึ่งแต้มนะผมบวกกับหนูอีกหนึ่งตัวนะฮะ <laughs> ฟุกก็ผมนี่ครับนี่ครับผม อ่าวันนี้บอกแม่สงสัยสงสงสัยไปได้หนูผมเนี่ยกบเลยไม่ค่อยได้ <laughs> อีกอย่างหนึ่งผมว่าน้ำในนาเนี่ยมันยังมีอยู่ฮะกบบางทีเขาอยู่ในนาอยู่กบเขายังไม่รวมในบ่ออันนี้ผมรีบมาลองไปหน่อยฮะ <laughs> กบยังอยู่ในนากันค่อนข้างเยอะแต่ก็พอมี <laughs> อ่ะ ก็โอเคก็ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินแล้วก็ช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆแล้วครับสวัสดีครับผม